สวัสดีครับคุณยายครับ เป็นคนศรีสะเกษเนาะครับเนี่ย
จ้า
เว้าบรรยายความงามของธรรมชาติของเขาพระวิหารเป็นภาษาเขมรให้ผมฟังหนะครับ
ของ จ้าโอ้ยหมอกกับเวียสรูลเวียทำเลธรรมชาติ เนี่ยก็เตาลองเตาลือ เราก็เตาวายเปรียสเปียเปรีย เราก็บ้านเตาซองกลอง คืนตกข้างน่วยนะข้างไอ้ เขมรกรมคืนเตาข้างน่วย ก็รู้สึกว่า ปลื้มใจ ดีใจนะ ภูมิเจิด บ้านเตาคืนบ้านเตาสมเปียเปรียทมก็อ ทำเลก็โอ สรูละอ้อพอง สมัยนี้เวลาอ้อกี่เธอละอ้อเจียงปีประเดิมจ้า ก็ นำแม่กูนว่าดีไอเวียสรูจัดนะบ้านมัวไหวบ้านมัวเที่ยวหมออีแดงเนาะ ก็มานำบางปูนมัววายเปรียบ้านมัวเที่ยวมัวไอก็สรูจัดสรูเทลิมบ้านกวนเตาคืนข้างน้อยเปรียไปเฮีย โอ้เปรียไอ ลุง
อันผามออีแดงคันเว้าเป็นภาษาเขมรนี่เว้าจั่งใดครับ
หมออีแดง
เหมาะผา
ชนังก็หอม
ชนังกะห้อม
จ้า
ชนังกะห้อม
จ้าชนังก็หอม
โอ้บ้านนี้ประเทศกัมพูชาหรือประเทศเขมรถ้าเว้าเป็นภาษาเขมรเว้าว่าจั่งใด
ประเทศกัมพูชาก็เหมือนกันนะมั้งจ้า
เหมือนกันบ่ บ่
จ้าก็มาไอชนังกระหอมโดยเนี่ย
อ้าวเชิญ ชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศไทยมาเที่ยวเขาพระวิหารเป็นภาษาเขมรนะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเป็นภาษาเขมรเด้อ
ว่ายังไงวะ
ก็ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวที่เขาพระวิหารครับแต่ว่าเป็นภาษาเขมร
อ๋อ ไอเจย ภาษาเขมรนะ
ครับ
เจยไม่เอาบางปูนสรกแสรมัวปีชงายชงายมาเที่ยวอะไรนะหมออีแดงเนาะ
ผามออีแดง
ชนังกระหอม
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร
จะอุทยาให้ทยาอาศัยเกก็ดีกะเจีย จ้า ก็บานโมมือบาน โอ้มนุษย์ก็มัวเจริญเนาะรถจื้อเจิก มัวเที่ยวกำลังเลิงเตาพระปรโนนะภาษาเขมรนะ จ้า แล้วก็ โอ้ถ้าอย่างนาติดแต่ว่า ไอ้มัวเที่ยวก็มัวตั้งปีปรึกมันตันหูบายติเด้อ จ้า เนี่ยนะบานมัวเดินมัวตะวายรุยเฮยหนึ่งเจ้าเฮยหนึ่งเตาสรกเฮย จ้า ก็จำโกนน้อยโกนมันเตือนเจ้ามัวไปเลย
อ้าวแปลว่าจังใดครับที่เว้าไปว่าหันไหนเว้าว่าจังใดว่าหัน
รอลูกสาวลูกเขยยังไม่กลับมาจากข้างบน
โอ้มาเที่ยวกันด้วยกันมาด้วยกัน
จ้ามาเที่ยวด้วยกันก็มานั่งรอจ้า
เขายังไม่กลับมาข้างบนอ๋อก็ขอบคุณนะครับคุณยายวันนี้
จ้า
ได้ฟังภาษาเขมรหรือภาษาประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชม
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับคุณยายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ